ความเด็ดขาดในตัวของคุณนะคะ ก็สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอ random นี้นะคะ ก็เป็นพลังงานรวมนะ ตรงฟังต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านได้นะคะ ฟังเป็นการ guideline นะ มาดูความเด็ดขาดในตัวของคุณกันว่าเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นพลังงานอย่างไร พลังงานแรก The Lover นะคะ เป็นพลังงานของคนที่เอ่อชอบที่จะมีความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่รักหรือว่าเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตรนะคะ เป็นผู้คนรอบตัวเนี่ย วีรู้สึกว่าคุณชอบที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น เป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจงามนะ แล้วก็มองทุกอย่างด้วยความงดงาม มองทุกอย่างด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรแบบเนี้ย คุณจะเป็นคนที่ชอบแบ่งปันข้าวของเงินทองนะ อาจจะไม่ได้มาก แต่ทุกๆการแบ่งปันของคุณเนี่ย มันเกิดจากจิตวิญญาณที่มีความรักแบบไร้เงื่อนไขจริงๆ ไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากอยากเห็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยดีขึ้น หรือว่าได้รับความรักหรือได้รับรู้ว่าตัวของพวกเขาเนี่ยคู่ควรนะอะไรเงี้ย เออ จะเป็นฝ่ายที่ให้มากกว่าเป็นฝ่ายที่รับนะคะ และใบที่สอง พลังงานแห่ง Temperance แล้วก็คุณน่ะจะเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกยุคทุกสมัยนะคะ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลย แต่คุณจะสมมติว่าอะไรที่คุณได้ศึกษาหรือว่ามันฮิตติดเทรนด์เนี่ย คุณก็จะเลือกสิ่งที่มันเข้ากับคุณหรือคุณชอบเนี่ยมา adapt มาเปลี่ยนตัวคุณได้ หรือมีแนวความคิดอะไรใหม่ๆ พัฒนาจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะสามารถเปิดกว้างยอมรับ เป็นผู้ที่เรียนรู้แล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่สั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลง คุณเข้าใจแล้วก็ไม่ ไม่ได้กลัวความเปลี่ยนแปลงใดๆนะ เป็นคนที่ใช้ชีวิตบนโลกใบเนี้ยได้อย่างเข้าใจจริงๆนะคะ และพร้อมด้วยนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้อะไรอย่างนี้ และใบที่สาม Strength เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ควบคุมใจตนเองได้ เป็นคนที่ เอ่อ ดูอ่อนโยนแต่หนักแน่นนะคะ มั่นคงเข้มแข็ง มีศักยภาพฝึก skill นะคะ แล้วก็ยังใจดีแล้วก็เมตตาผู้อื่นอยู่นะคะ แต่มันก็จะมีความใจดีที่ถูกฝึกบนฐานของความจริง เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ อะไรอย่างนี้นะ เป็นคนที่ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักในการดูแลตนเอง วีรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าจะเป็นพลังงานของความรักไร้เงื่อนไขเนี่ย มันแพร่กระจายไปทั่วทุกอนูเซลล์ของคุณน่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นการให้ ไม่ว่าจะเป็นการรับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปในชีวิตใครหรือใครเข้ามาในชีวิตคุณ ไปพบเจอใครสถานการณ์ใด วีรู้สึกว่าคุณสามารถมีหัวใจแห่ง แห่ง เอ่อ แห่งความบริสุทธิ์อะเสมอ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่มีพลังงานสูงมากๆเลยนะคะ อ่ะ แล้วมาดูความเด็ดขาดในตัวของคุณกันหน่อยว่า เป็นพลังงานที่งดงามแบบเนี้ย แล้วมาดูตอนที่คุณเด็ดขาดซิว่ามันจะเป็นอย่างไร ขอดูเพิ่มเติมนะคะ ความเด็ดขาดในตัวของคุณ หนึ่งไม้เท้า เป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนที่โฟกัสงานได้อย่างมุ่งมั่น แล้วก็ ถ้าเวลาที่คุณได้ลุยกับงานเต็มที่อ่ะ วีบอกได้เลยว่ามันคือจิตวิญญาณและความจริง เวลาที่คุณเด็ดขาดกับการทำงานเนี่ย วีบอกเลยว่าแบบ น่าเกรงขาม น่ายำเกรงมากๆ เพราะคุณเป็นคนที่ทำงานบนฐานของความจริง แต่แล้วก็ทำบนฐานของความรักด้วย ทำบนฐานของจิตวิญญาณ สร้างสิ่งต่างๆด้วยความจริง ไม่ปรุงแต่ง อืม นะ หนึ่งไม้เท้าเนาะ ความเด็ดขาดในตัวของคุณก็คือตอนเวลาที่คุณกำลังเวียกงานหรือเฮ็ดงานอยู่ก็คืออย่าแหย่มนะ วีบอกเลยว่านั่นคือจังหวะที่คุณกำลัง ดีฟกับเบื้องบนหรือดีฟกับชีวิตมากๆนะคะ เหมือนแบบคุณขับเคลื่อน คุณ เคลื่อนไหว จิตวิญญาณผ่านการงานหลักๆเลยนะคะ หรืองานที่คุณทำเนี่ยก็ ทำให้ตัวของคุณต้องเด็ดขาดหลายๆอย่าง หรือคุณอยู่ในฐานะของผู้นำก็ได้นะ เออ พลังงานของคุณเวลาที่เด็ดขาดน่ากลัวนะคะ ขอเพิ่มเติมนะคะ Page of Swords ความเด็ดขาดในตัวของคุณ คุณมีลูกเล่นลูกชนนะคะ เวลาที่คุณเล่นก็เล่น เวลาที่คุณจริงก็ ก็จริงนะ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่ เอ่อ มีความ มีขอบเขต อาจจะดูเหมือนเอาใจยากนะ แต่จริงๆ แค่เป็นคนที่ตรงไปตรงมากับสถานการณ์ แค่ต้องรู้กาลเทศะอย่างเงี้ย ก็จะสามารถอยู่ร่วมกับคุณได้นะ เพราะฉะนั้นความเด็ดขาดในตัวของคุณ คุณมีภาวะแห่งการเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีภาวะของขุมพลังด้วยนะ เวลาที่คุณได้เปล่งแสง หรือว่าได้แบ่งปันองค์ความรู้ หรือว่าได้แบ่งปันการงานกับใครเนี่ย เป็น เป็นช่วงที่ตัวของคุณเองจะดูมีอำนาจ ดูมีแบบ ดูมีบารมี ดูมีองค์ความรู้ แล้วก็ดูแบบ เอ่อ มีความมั่นใจ เพราะว่ามัน มันออกมาจากการค้น การหา การอ่าน การเขียน การเรียน การเข้าไปในองค์ความรู้จริงๆ อะไรอย่างนี้นะคะ และความเด็ดขาดในตัวของคุณคือเจ็ดเหรียญ คุณเป็นพวกกล้าได้กล้าเสีย เป็นพวก กล้าไฟ กล้าแลก กล้าที่จะยื่นก่อน กล้าที่จะทำก่อน กล้าที่จะเป็นผู้ให้ก่อน หรือว่าเป็นผู้ที่กล้าจะเข้าไปรับก่อน อะไรแบบนี้นะ เจ็ดเหรียญ วีรู้สึกว่าคุณเป็นบุคคลที่ถ้าสมมติเวลาที่คุณไม่มั่นใจ คุณก็จะบอกว่าคุณไม่มั่นใจ คุณจะไม่มาแบบ แกล้งมั่นใจ ถ้าคุณไม่รู้คุณก็บอกว่าไม่รู้ ไม่ ไม่ ไม่ย้อนแย้งกับตัวเอง แต่สามารถใช้ทุกพลังงานบนฐานของคนที่ไม่ลดทอนคุณค่าของตัวเองและผู้อื่น เวลาที่คนอื่นไม่รู้คุณก็จะไม่แบบ เอ้าไม่รู้หรอ อะไรเงี้ย คุณไม่ ไม่ ไม่ได้แบบบูลลี่นะ แต่แบบ อ๋อไม่รู้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวบอก เดี๋ยวพัฒนา เดี๋ยวทำสิ่งใหม่ๆกันอะไรเงี้ย เนี่ยความเด็ดขาดในตัวของคุณคือมันกล้าจกเลือดจกเนื้อ กล้าที่จะเสียในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าเสีย แล้วก็รักษาในสิ่งที่คนอื่นลืมรักษา เออ ความเด็ดขาดของคุณคือคุณสามารถมองทุกอย่างทะลุปรุโปร่ง แล้วก็ มันสง่างาม มันผ่าเผยมากๆนะคะ และไพ่ใต้สำรับเป็น King of Wands ต้องปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าความเด็ดขาดของคุณคืออยู่ที่การทำงาน การ การใช้ชีวิต การจัดระบบชีวิต หรือการแม้กระทั่งทำงานกับจิตใจ ทำงานกับร่างกายตัวเอง หรือทำงานกับจิตวิญญาณของตัวเองอะ วีรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูง ดูเหมือนเป็นคนที่ชิลๆนะ แต่วีบอกเลยว่ามันเกิดการตอกองค์ความรู้ตอกฐาน การขยายจิตใจ การขยาย เอ่อ ข้างในตัวเองอะ เออ คุณ คุณเด็ดขาดมากๆ หรือง่ายๆเลยคุณเด็ดขาดกับตัวเอง คุณจึงเด็ดขาดกับอะไรภายนอกได้ง่าย อารมณ์แบบว่าถ้าคุณจะกล้าเสียสิ่งเนี้ย คุณก็จะยอมรับถึงผลการกระทำของคุณ หรือถ้าคุณทำอะไรแล้วมันจะได้ผลอะไรตามมา วีรู้สึกว่าคุณกล้าที่จะยืดอกและรับมัน ความเด็ดขาดของตัวคุณคือ คุณกล้าได้กล้าเสีย แล้วก็คุณไม่กล้าได้ไม่กล้าเสียก็ได้นะ อยู่ที่สถานการณ์นั้นๆว่ามันถูกสร้างมาเพื่อที่จะทรีตคุณหรือว่าจะทดสอบคุณหรือว่าจะ เอ่อ มาล่อลวงคุณอะไรอย่างเงี้ย เออ วีรู้สึกว่าคุณรู้ทัน เป็นสายแนวจิตวิทยา สายดาร์กอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแนวจิตวิญญาณสูงๆได้เลยนะ คนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้ก็นี่คือความเด็ดขาดในตัวของคุณค่ะ โอเค ขอดู Number of God ให้กับคุณหน่อย ศูนย์เก้าแปด เห็นปะ ชีวิตที่มีชัยชนะเหนือความตาย แล้วก็คุณไม่กลัวความตายด้วย คุณเข้าใจ ถ้าถึงเวลาที่จะต้องไปก็มันไม่สามารถมีใครหนีได้ แล้วก็คุณจะไม่ทำทุกอย่างเพื่อหนีมัน คุณแค่ยอมรับแล้วก็เข้าใจว่าแบบ เออ มนุษย์โลกทุกคนมีวาระต่างๆ และจุดนี้มันทำให้คุณกล้าทำทุกสิ่ง กล้าเรียนรู้ทุกอย่าง คนเราพอมันจะไปมันก็ห้ามไม่ได้ คนบางคนไม่อยากไปจะตายห้ามแค่ไหนก็ต้องไปอยู่ดี อะไรแบบนี้นะ เป็นคนที่มี เอ่อ ปรัชญาแล้วก็มีแบบอย่างของการใช้ชีวิตสูง หรือได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับด้านโลกแห่งจิตวิญญาณ หรือด้านของจิตใจมนุษย์ หรืออาจจะเคยเลี้ยงดูผู้ป่วยจนเสียด้วย ด้วยตัวของคุณเองได้ ได้อยู่กับแดนความตายมาก็ได้นะ ศูนย์เก้าแปด อ่า เห็นความตายจนเข้าใจความตาย สี่ห้าสี่ห้า ชีวิตที่ทะลุทะลวงและเสรีภาพจากการหักโซ่ตรวนจองจำ ความเด็ดขาดของคุณสุดๆนะคะ และ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด เส้นทางนี้เป็นของคุณนะ จงอดทนและซื่อสัตย์นะคะ พลังงาน หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ ขอดูข้อพระคัมภีร์ให้กับคุณหน่อย ตึง อู้ นะ ในพระธรรมอพยพบทที่ สิบห้า ข้อที่ สิบหก บอกว่า โรคต่างๆ ซึ่งเราบันดาลให้เกิดแก่ชาวอียิปต์นั้น เราจะไม่บังเกิดแก่เจ้าเลย เพราะเราคือพระเจ้าแพทย์ของเจ้า รู้สึกว่าคนที่ผ่านมาเจอ random เนี่ย ความเด็ดขาดในตัวของคุณคือคุณรู้จักกฎของพลังงานของพระเจ้า หรือพลังงานของเบื้องบน มันเลยทำให้คุณ กล้าที่จะเรียนรู้ทุกอย่าง แล้วก็มีพลังที่ยิ่งใหญ่ ไม่โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะ เป็นคนที่จิตแบบจิตประภัสสรน่ะ มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่มีความสดชื่นจากจิตวิญญาณเลยนะคะอ่ะใจร่าเริงเป็นยาอย่างดีใจที่ชอกช้ำทำให้กระดูกแห้งแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็ครบถ้วนแล้วสำหรับ random นี้นะคะ ก็ฝาก เอ่อ Moisture Balm นะคะ ทุกคนอยู่ไหนล่ะ อ่ะไม่ได้ไม่นะ ฝาก Moisture Balm แล้วก็วีเปิดรับให้คำปรึกษาด้านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ และวีนะคะ ตอนนี้กำลังเปิดรับสอนอ่านคอร์สสอนอ่านไพ่ยิปซีนะคะ สามารถมาลงเรียนได้ก่อนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ รีบมาลงเรียนด้วยกันนะคะ ทุกคนวันนี้วีไปแล้ว สวัสดีค่ะ